คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานสะใจเท่านั้นเหมาะกับผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปหนูๆเด็กๆอย่าไปลองทำตามกันนะครับ
กราบสวัสดีวัยรุ่นไทยหัวใจสล็อตทุกท่านฮะ กลับมาเจอกับเซียนตุ่นอีกแล้วครับ วันนี้กับเกมดีๆเกมนี้ฮะ Dragon Hatch นะฮะสล็อตเกมไข่มังกรครับผมจากค่าย พี จี ฮะเกมนี้ ตัวนี้เป็นสล็อตเกมรูปแบบการสะสมแต้มนะฮะเพื่อไปให้ถึงนางพญามังกรนะ เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูครับสนุกครับบอกเลยเกมนี้มาเดี๋ยวก่อนอื่นเราเข้าไปปรับ bet กันนิดนึงฮะวันนี้มีทุนมาสามร้อยบาทฮะไปกันหมุนละสิบบาทก่อนละกันเบาๆชิวๆมาหมุนแรกยังไงจ้าแตกหนึ่งสี่ตัวไปสี่แต้มโอ้โหแตกอีกหนึ่งแปดแต้มแล้วว่ายังไงโอ้โหแม่ไม่เป็นไรลุยต่อว่ายังไงเงียบไปต่อเลยว่ายังไงแตกหนึ่งสี่แต้มจัดไปโอ้โห ดอกแรกต้องการสิบแต้มครับทุกการแตกนับแต้มหมดเอ้าดอกนี้สวยงามมาแล้วไข่ใบแรกมาแล้วลงมาสลายบล็อกไปจัดไปลงมาโอ้โหเบิ้ลสวยๆโอ้โหแบบนี้เต็มมาแล้วดอกนี้เป็นวายสี่ตัววายยังไง สวยงามโอ้โหขอเต็มกราฟนี้ว่ายังไงขอทับห้าสิบจัดไปโอ้โห สวยงามขาดอีกใบเดียวโอ้โห เดี๋ยวได้โบนัสพิเศษก่อนนี้โอ้โหเต็มข้อว่ายังไงโอ้ยังมีแตกโอ้โหเรียบร้อยราชินีมังกรตื่นแล้วครับสะสมครบเจ็ดสิบแต้มราชินีมังกรมาว่ายังไงพ่นไฟไปสวยงามโอ้โหจัดไปลงมาเปิดมาพ่นไปโอ้โหแตกทุกดอกว่ายังไงโอ้โหลูกกระตาเพียบว่ายังไงจ้าโอ้โห ไม่ทำให้ผิดหวังโอ้โหกบเยอะเว้ยว่ายังไงจัดไปแต่กบ ว่ายังไงจ้าสองช่องจัดไปดิโอ้โหโอเคนะมาดูรางวัลรวมกันหน่อยโอ้โห ก่อนโตไปก่อนเลยว่ายังไงไหลยาวๆเมกะมีแน่นอนโอ้โหตอนนี้กำไรไปเรียบร้อยแล้วฮะเมกะแล้วด้วยโอ้โหนี่ฮะดอกนี้ฮะสี่ร้อยหกสิบเจ็ดบาทรางวัลเมกะครับผมโอ้โห เอาเรื่องฮะบอกเลยเกมนี้มาไปขยับเบ็ดลุยกันหน่อยฮะไปหมุนห้าสิบบ้างครับผมมาไปลองกันมาหมุนแรกว่ายังไงจ้าอามีแตกประเดิมสวยขออีกเด้งอา สิบแต้มแรกไข่หนึ่งใบฮะโบนัสพิเศษสลายบอกไป ลงมาโอ้โหเด้งสวยๆดอกนี้จัดไปโอ้โหดอกนี้ไข่ใบสองมาแน่นอนว่ายังไงลงมาวายสี่ตัวจัดไปดิมีไม้อ่ะมีหนึ่งขอเด้งน้อยโอ้โหไม่ยอมเด้งแม่ต้องการเจ็ดสิบแต้มนะฮะและต้องต่อเนื่องเลยครับกติกาเกมนี้ฮะไม่ยากและก็ไม่ง่ายครับบอกเลยโอ้โหแต่เข้ามาทีนี่รู้เรื่องแน่นอนนะกำไรทุ่มๆอ่ะโหมกำลังเพลินเพลินโอ้โหดอกนี้สวยลงมาไม่ยอมเด้งนะเกือบเต็มกราฟจัดไปแตกแรกผ่านไปเด้งมาหน่อยว่ายังไงสวยงามโอ้เต็มไข่ใบแรกโอ้โห ใบสองมาเลยทีเดียวโอ้โหจัดไปสวยงามไข่สองใบมีรอแน่ๆฮะว่ายังไงสลายบล็อกไปสวยโอ้โห ดอกนี้สวยงามแน่นอนลงมาจัดมาโอ้โหเด้งไม่เลิกสวยงามจัดไปจะเต็มแล้วโอ้โหนี่ฮะไข่ใบสำคัญไปให้ถึงเจ็ดสิบแต้มนะลูกวายมาสวยงามจัดไปอีกนิดเดียวโบนัสพิเศษจัดไปว่ายังไงโอ้โห ไม่ถึงเจ็ดสิบแต้มโอ้โหเสียดายว่าลุยกันต่อว่ายังไงจ้าโอ้โหอย่างเงียบนานว่ายังไง จัดไปขอสักเด้งหนึ่งประเดิมก่อนว่ายังไงจ้าโอ้โหเงียบยาวเลยว่ายังไงเฮ้ยเงียบยาวเกินไปโอ้โหอะไรเนี่ยว่ายังไงดอกนี้ต้องแตกแล้วไหมจ้าเออแตกแรกไปก่อนว่ายังไงสองเด้งไปสวยสวยอ่ะไข่ใบแรกมาแล้วโบนัสสลายบล็อกไปก่อนจัดไปขาลงลงมาสวยๆเออสวยงามมาจัดไปโอ้โห แม่ได้ไข่ไปใบเดียวโอ้ยดอกนี้แตกสวย ลงมาเด้งไหมโอ้โหไม่เด้งแหม่เกือบไปฮะเก้าทับสิบแม่เสียดายฮะไข่ใบแรกต้องการสิบแต้มนะฮะโอ้โหดอกนี้มาถึงได้ไข่ใบแรกเลยสวยงามสะสมไปก่อนลูกโอ้โห ไข่ใบสองมาจัดไปโอ้โห ไข่สองใบเลยดอกนี้สลายบล็อกไป แล้วตามด้วยโบนัสวายสี่ตัว ว่ายังไงจ้ามีไหมโอ้โหเต็มข้อ โอ้โหดอกนี้ดอกนี้ทรงดีน่าจะถึงเจ็ดสิบครับบอกเลยเอ้าโอ้โหเรียบร้อยเจ็ดสิบเรียบร้อยฮะแบบนี้ราชินีมังกรตื่นแน่นอนลงมาจัดไปฮะราชินีมังกรตื่นแล้วได้เวลาพ่นไฟแล้วสาวน้อยจัดมาดอกแรกพ่นไปว่ายังไงโอ้โหเต็มจอเลยดอกเดียวโอ้โหดอกเมื่อกี้พ่นไปหมื่นหนึ่งจัดไปอีกโอ้โหดอกนี้ก็ไม่เบา โอ้โหดอกนี้แตกสวยๆแน่นอนว่ายังไงจัดไปโอ้โห แม่พ่นไปสามรอบมามาดูรางวัลรวมกันหน่อยโอ้โหดอกนี้เอาเรื่องสุดๆครับว่ายังไงก้อนโตเข้าไปแล้วว่ายังไงเมกะมีแน่นอนนะดอกนี้เงินหมื่นนะบอกเลยโอ้โห ไหลไปลูกไหลไปเมื่อกี้เห็นแล้วฮะเมื่อกี้มีดอกหนึ่งนี่พ่นหมื่นเลยฮะว่ายังไง super mega แล้วยังไหลอีกยาวฮะบอกเลย โอ้โหดีฮะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้าบาทเงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ครับผมอ่ะโอเคฮะวันนี้พอเท่านี้ก่อนครับผมวันนี้โอ้โหมากับทุนแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะดูตอนนี้ฮะเบ็ดเสร็จบวกรวมมาหมื่นกว่ากำไรท่วมท่วมครับบอกเลยก็เอาเป็นว่านะถ้าเพื่อนๆถูกใจชอบใจคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เซียนตุ่นด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้เซียนตุ่นปั่นเกมอะไรชอบเกมไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยฮะเดี๋ยวเซียนตุ่นจัดให้งามๆเลยครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะวัยรุ่น